สวัสดีครับพบกับผม Yamaoka TV นะครับ
วันนี้เราอยู่ในช่วง รีวอยเดอะรีวิว มารีวิวของนั่นเอง
นี่เราอยู่ในห้องแบบแสนที่จะมืดมิดนะ ถ้ากล้องสั่นไปก็ขออภัยด้วยนะ วันนี้เราจะมารีวิวจอยนะถึงจะไม่รู้ สรรพคุณอะไรมากก็เถอะ อ่ะอันนี้อันแรกอ่ะอันนี้คือจอยเก่าผมนะ มาดูอันนี้ ปึ๊บ มาแล้วหนึ่งอัน อันนี้รู้สึกว่าเดี๋ยว อันนี้จอยอะไรไม่รู้เดี๋ยวรู้สึกว่าจะเป็น Play 3หรือ Play 4สักอย่างที่สั่งมา เอามาอันแรกกัน เดี๋ยวเอาไปอีกอันหนึ่ง ปึ๊บมาแล้วอีกหนึ่งอันนะ เดี๋ยวขออนุญาตแกะกล่องมาหนึ่งนะ แล้วมา โยนทิ้ง ทิ้งไปเลย นี่เลยครับจอยเนี่ยฮอกโฟ นะฮะนี่รู้สึกว่าจะ วางทิ้งไป มาเราไปดูตัวจอยกันเลยครับ ขนาดก็ไม่หนักเกินไปไม่เบาเกินไปนะ พอดีมือครับคัด มาได้แล้ว เอ๊ะสั่งไร้สายทำไมไม่ได้สายวะทำไมมัน what the ไม่รู้ ได้มาแล้วครับ แปลกนะ สั่งจอยไร้สายได้สาย จบแล้ว ไอ้นี่บาด โอ้โห โอเคไม่เป็นไร นักรบย่อมมีบาดแผลครับ เฮ้ย เจ๋ง โอเค เห็นไหม เขาแถมสายแบบไอ้นี่มาด้วย แต่เราไม่ได้ใช้ครับเราใช้อันนี้ครับ ครับอันนี้ก็แกะยากเหมือนกัน ว่าแต่มันใช้ไงวะ โหลดโอเคครับจอยโอ้ยโอ้โห ลืมดูนี่ เขามีนี่มาด้วย เดี๋ยวนะเปิดยากอยู่ ปึ๊บ มัน เดี๋ยวนะ มันมีระบอกนี้เลย อ๋อมันเคยหมอนี่นี่ คือดูคู่มือแล้วก็ไม่รู้เรื่องครับดูจากภาษาแล้ว เส้นมาม่าที่หนึ่ง ขอราเมงเลยใส่ชาชูด้วยโอเคไม่ใช่แล้ว มาก็มาดูจอยทั้งสามอันนี้คือซื้อมานานแล้วนะครับซื้อมานานแล้ว ที่ต้องมาซื้อพวกนี้ก็เพราะว่า ปุ่มมันเนี่ย1 2 3คือผมเล่นแต่ผมไม่รู้เรื่องครับ ก็ถือว่าก็ใช้ดีอยู่ใช้ดีอยู่ มันเป็นแบบ1 2อัน2อ่ะถ้าคุณไปเล่นเกม Tekken เนี่ยคุณก็จะต้องจำปุ่มหรือไม่ก็หาปุ่มมั่วแล้วก็เล่นนะ แต่ถ้าเรามีจอยอันนี้นะครับ นี่คือจอย Play 4ใช่ไหมโอเค เราก็จะเล่น Tekken ได้แบบสบายใจนะ ถ้าได้สายยาววันนี้ก็ไปซื้อใหม่นะครับ มันเป็น USB เหมือนแบบ เนี่ย คล้ายๆแบบนี้นะมั้ง หรือเปล่าวะ คล้ายๆแบบนี้แหละ ผมคล้ายๆของมือถือ แล้วรู้สึกว่าปุ่มนี้ที่จะหันดูเมื่อกี้เขามี คือสามารถเสียบหูฟังได้ครับ อยากได้อรรถรสของเกมอะ สำหรับคนที่ใช้ Play 4นะไม่ใช่ PC หรือเปล่าวะเพราะ PC นี้มัน ก็ต่อหูฟังกับโน้ตบุ๊กกับคอมได้อะไร สำหรับอันนี้คือมันหนักอยู่นะ คุณภาพนี่ค่อนข้างดีเลย ผมยังไม่เคยแตะจอยแบบเนี้ย จอยไอ้ Logitech เนี่ยมันผมเคยจับแบบแค่ จอย Xbox กับจอยร้านเกมนะ ก็แต่มันใช้ยังไงวะ อ๋อ เอ๊ะนี่ปุ่มอะไร กด ไป ปึ๊บ ก็จะปิดยังไงวะ โอเคครับปิดไม่เป็นครับโอเค นี่ก็มาเรามาลองกันเลยนะครับ ขออนุญาตย้ายกล้องครับเราจะลองทั้งสองอันนี้เลย อันนี้ไม่เป็นไรอันนี้ไม่ต้องลอง เราจะไปทดสอบ2เกมแล้ว เกมอันแรกเราจะทดสอบกับเกม Jump Force นะครับใครที่จ้องนะก็ ระวังสายตามีละเอียดนี่ผมเกือบตายแล้วกับเกมนี้ ลายตาครับ วินเวียนหัววินเวียนศีรษะข้าจะเป็นหลุมโอเคตัดไปเลยครับ โอเคครับเข้าแล้วจอยเข้าแล้ว มา อันนี้อยู่หน้า YouTube ของผมแล้ว คือจริงๆคลิปพากย์เสียงนี้ผมว่าจะทำเพิ่มอีกนะแต่ว่ามันเป็นแบบ มันไม่ใช่คลิปพากย์แบบ มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรวะ คือ เป็นแมวอะแมวผมอะ นั่นแหละแล้วผมพากย์เสียงเข้าไป เดี๋ยวผมจะเอาลงนะผมจะลองเอาลงดู ทางนั้นก็มา ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ผู้ติดตามคือมัน บางวันมันก็จะเป็นแบบ43ปุ๊บขยับมา44อ่ะแล้วก็ระบบ43 44อะไรกันเนี่ย มาเรามาเล่นเกมกันเลยครับ อันดับแรกเราก็จะเข้ามา Jump Force นะครับ
โอเคครับท่านผู้ชม นี่นะ จะสอนกันวิธีการต่อจอยนะ เพียงแค่คุณเอานี่นะใส่เข้าไปในนี้
Okay.
จิ้มเข้าไปเลย เรียบร้อย มา ทีนี้เราก็ทำการรอแป๊บหนึ่งนะ ให้คุณมาสังเกตตรง บริเวณที่เขาละ เพราะฉะนั้นก็มาสังเกตบริเวณนี้นี่ตรงนี้เลยเนี่ย มันได้ขึ้นรูปจอยนะแล้วก็นี่ขึ้นมาละ Xbox เนี่ย360เอ้ยไม่ใช่ 360นั่นแหละ นี่ หลังจากนั้นก็กดมาตรงนี้เลย การตั้งค่าแล้วก็มาที่ controller เนี่ยแล้วก็มาปุ่มตรงนี้เลยเนี่ย จากนั้นมันจะเป็นแบบนี้ผมตั้งไว้แล้วตอนแรกมันจะไม่ได้เป็นอย่างนี้หรอก ตอนแรกมันจะปิดหมดเลยมันจะเหลือไว้แต่ปุ่มเนี่ย Steam อันแรกเนี่ย ฉะนั้นให้คุณมากดติ๊กตรง PlayStation Xbox แล้วก็แพลตฟอร์มทั่วไป ทีนี้คุณก็สามารถเล่นเกม โดยใช้จอย ผ่านเกม Steam ได้ นี่เลย อ่ะกดประมาณนี้เลย ตั้งค่าตามเลย นี่ก็ติ๊กออกมาได้เลยทีนี้ ทีนี้ก็ปิดได้เลยปิดออกไปเลย เดี๋ยว หาเกมแป๊บหนึ่งเดี๋ยวหาเกมก่อน เกม Jump Force มันอยู่ไหนวะ Jump Force เดี๋ยว Tekken จะไว้ที่หลังอะ Tekken เนี่ย เดี๋ยวหา Jump Force ก่อน
กล้อง
โอเคเจอ
มา
Jump Force ละ
วิ่งขวา โอเค
รอแป๊บหนึ่ง
เร็ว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 ไปเปิด
ทีมงานจุ้ง
เดี๋ยวขอตั้งกล้องมือถือให้มันจับจอย สงสัยต้องเสียบคีย์บอร์ด
มาแล้วก็อยู่เก็บเกม Jump Force เป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้ใช้เวลาเข้าโคตรนานนะผมบอกเลย มาพร้อมกันแล้วยังคุณทุกคน
เซฟนะครับ
มาเรามาเล่นเกมกันเลยนี่
เรียบร้อยแล้ว
กด start แป๊บโอเค
เอาละเกมนี้คือ
อันดับแรกเราก็ต้องเลือกตัวละครที่เราสร้างไว้เพราะว่าเกมนี้มีโหมดออนไลน์ให้เล่นแล้วครับเพราะมันปิดเซิร์ฟไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
พูดง่ายๆว่าเกมนี้คือ หากคุณได้ซื้ออยู่ก็สามารถเล่นได้
มันปิดการวางขายแล้วนั่นเองนะ เราก็ไปเล่นกันเลย รอแป๊บหนึ่งนะ
ช่วงนี้พูดดังมาเดี๋ยวบันทึกแล้ว
เอานานจังวะ นานไปหรือเปล่าลูกเพ่ โหลดนานจริงๆ แต่ว่าผม
ตัดไปเอาตาม
เหมา DLC กวาดเรียบเลย ก็คือไม่เหลือแม้แต่ตัวเดียว ในเกมก็ปิดผมก็กวาดมาหมดเลยนะ อันดับแรกเราก็ทำการ เดินนะครับ
อันนี้เป็นบอทเรา
เดี๋ยวขออนุญาตหมุนหน้าจอโอเค
มา
นี่เราเดินมาที่ โหมดออฟไลน์นะ online battle แล้วกดไม่อันนี้มันออนไลน์นี่ออฟไลน์นี่ ขออภัยกล้องบังอ่ะ แล้วก็กด1เอ้ย1เอ้ยไม่ มันถูกแล้วอันนั้นไว้เล่นกับเพื่อนที่ผมจะกดอันนี้คือเล่นกับ คอมพิวเตอร์ ตั้งค่าไว้ แป๊บหนึ่ง 2เดี๋ยวจะตัดช่วงนี้ออก โอเคผมจะทำการต่อจ้องกับจุดจอยกับกล้องโอเค ขออนุญาตเลือกตัวละครสักแป๊บหนึ่งครับ อันดับแรกผมก็เล่นเป็นตัวละครหลักแล้วก็ลูฟี่แล้วก็โกคูนะฮะส่วนนี้ก็จะสุ่มไปนะ โอเคด่านก็สุ่มเช่นกันนะ โอเคได้ด่านแล้วครับ เสียงมันเบาไปหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวพูดจะดังๆหน่อยแล้วกัน โอ้ยหน้าจอดับ ใส่จะมีการกระตุกสักนิดหน่อย โอเคเริ่มมา คอมโบหากินเลยครับมัดเล่นฮอปแบบดับเบิล เรียบร้อย บอกแล้วว่าเจ็บจัด ต่อยไปทีจะเป็นไรไม่โดนวืดทุกหลอดเป็นไรล่ะเป็นไรล่ะ ไหนเขาสวนมา สวนมากันได้ครับ ลูกนี้โอ้กันได้เขาจะเคาน์เตอร์ผมรู้อยู่ครับผมไม่กดตีครับ ถ้าตีเราจะโดน damage รุนแรง จับไปเตะเข้าที่หน้า แล้วก็โดดตามไปต่อยเลยครับต่อยเหมือนจะไม่โดนนะโดนตีนเมื่อกี้ เขากันได้เขากันได้ จับเขาไม่ได้อุ้ยเกือบไปแล้วที่โดนนี่เจ็บผมบอกเลย แล้วก็จะเล่นฮอปคอมโบหากินครับเช่นเคย เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะคิดว่าบอทเราเฟี้ยวเหรอฮะ โอ้กินกับบอทคนอะไรครับกินกับบอท ต่อยก็ไม่โดนวืดวืดทุกดอกวืดทุกดอก แต่หมัดนี้ไม่วืดโดนเต็มเข้าที่หน้าท้องนะฮะ นั่นแหละ เกมนี้ก็ภาพสวยใช้ได้นะครับ มันสมกับเป็นเกมที่แบบอนิเมะแบบจ๋าๆคออนิเมะมีอ่ะ ใครพลาดนี่แบบพลาดแล้วอ่ะ นั่นแหละเกมนี้โคตรดีเลยนะเอาตรงๆนะถึงแม้จะบอกเกมนี้ไม่ดี ผมปฏิเสธแล้วเกมนี้โคตรดีดีมาก เกม fighting อนิเมะที่ดีที่สุดนี่ที่ผมเคยเล่นมาเลย เกมมันภาพสวยมากแล้วก็ตัวละครก็เยอะอยู่นะถึงมันก็ไม่ได้น้อยขนาดนั้นอ่ะมันก็เยอะอยู่รวม DLC แล้วก็ ประมาณเกือบ100ตัวหรือเปล่าน่าจะประมาณเกือบ100ตัว แล้วก็สเต็ปเร็วของเราเลยเรามี combo หากินแค่นี้นะ เด็กออฟนี่เป็นท่าที่แรงอ่ะถ้ามา combo กันอ่ะ ผมบอกเลยว่าโกงมากโดนไปร้องแน่นอนอ่ะ แต่ข้อเสียเกมนี้มันก็มีอยู่ไม่ใช่ว่ามันไม่มีนะเกมเนี่ย มันมีที่ ระบบจับคู่เล่นแบบออนไลน์อ่ะมันหาห้องนานไม่พอมันยังปิงแต่เราไม่สนตรงนั้นนะเราไว้เล่นกับเพื่อนนะ แล้วก็จับไปเลย เตะไปเลย แล้วก็มีแค่เนี้ยนั่นแหละ มันมีเท่กว่านี้ถ้าเกิดผมเล่นแบบเขาเรียกว่าสมาธิอะไรเงี้ย ตอนแรกก็เล่นคอมโบหากินตาม ภาษาผม อันตีมามันจะ กันไม่ได้มันเร็วมากเลย ทุกอย่างมันเร็วดังสายฟ้า ไม่เป็นไรเสื้อนี้จำฟอร์ดส่งมาให้เจ้าฟ้าประทานมาให้แล้วจงแสดงพลังออกมาผู้กล้า มาแล้วมาแล้ว เลดฮอป ดับเบิล เจ็บอะขนาดไม่กดอันติคือมันแรงมากเลยฮะเนี่ยแนะนำนะสำหรับใครที่มีเกมอยู่นะ ดีมากเลยเกียนดีเหมือนกันนะเนี่ยท่านี้ มีอีกท่าหนึ่งคือการแบบโดดไปแล้วก็จับฟุบฟุบฟุบแต่ว่าทำยากหน่อย เราก็จะรอให้มันตีนะครับเพื่อเอาอันติ ก็รอสักหน่อยนะก็จะพูดเกริ่นไว้นิดนึงนะ เขาก็จะให้เขาตีกันสักหน่อย ตีจนหลอดเหลืองมันขึ้นนะประมาณนั้นเลยครับ ปึ๊บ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 ยังไม่เจ็บยังไม่เจ็บยังยืนนิ่ง ตีสวนซะหน่อยเพื่อเอาความเท่ โอ้ไซบะไซบะเดียวไหนปืนเอามันออกมาทำไมเฮ้ยมันจะควักปืนออกมายังไงต่อยมันเดิมนะ คนใส่กระสุนปืนหมด ขอท่าน แล้วกระสุนปืนกูจะเยอะครับ อันติผมมาแล้ว ต่อยไปเลย จงหายไปซะ จงแหลกไปซะ ล้าเบิดนะครับ โอเคไปต่อไป ตัดไปเกมต่อไปเลย ภาพค้างภาพค้างครับภาพค้างภาพค้าง โอเคโอเคหายแล้วหายแล้วหายแล้วโอ้ มา อันดับแรกผมจะสอนการกดเล่นกับเพื่อนนะกด VS Battle มานะ โอเครอโหลดแป๊บหนึ่งนี่ ถ้ามี2จอยก็กดจอยซ้ายกด Start จอยขวากด Start แต่นี่มีจอยเดียว หลังจาก Start คู่ก็สามารถเล่นได้มาเราจะไปเล่นโหมดออนไลน์เพื่อจะโชว์ท่านผู้ชมให้ แบบโชว์ประสิทธิภาพของจอย มาแต่มันต้องรอห้องนิดนึงนะ ใจเย็นๆหน่อยนะต้องกด โอเค ภาพค้างครับ เหมือนมันจะกระตุกนิดนึงอะครับ แต่ไม่รู้ฝั่งคนดูมันจะกระตุกหรือเปล่าเหมือนบักไงไม่รู้มาเรามาเลือกตัวละครกันเลยอันดับแรก โอ้ ใช้เวลาเลือกนิดนึงนะ นี่ผมจะเอานี่ นี่เลยขอเลือก skin สักหน่อยนะใช่ไม่เอา skin ดีกว่า ผมมาแล้วผมมาแล้ว ชื่อ ตื้อดื้อ ตื้อ
New challenger.
มาเราเจอห้องกับที่เรียบร้อยแล้วมาเราพร้อมกับการต่อสู้ขัดยิ่งใหญ่ของผมแล้วกับจอยที่ผมซื้อมาใหม่นะครับ
Get ready for the next battle.
ไม่รู้เสียงมันจะเป็นยังไง คือแบบไมค์มันก็กระจอกมาก ก็เลยกำลังเก็บเงินซื้อเงินใหม่นะครับท่านผู้ชม คือไมค์แบบ มี โอเคแล้วก็จับคู่กันเจอที่เรียบร้อยนะคู่ต่อสู้กำหมัดเหรอผมก็กำหมัดแต่ไม่ได้กำเพราะว่าผมกำจอยอยู่ไงครับโอ้โห ฉันพร้อมแล้ว
Round one.
มา
Fight.
ต่อยกันไปก่อนโอ้เขากันได้หมดยกเว้นเตาเขากันไม่ได้โอ้กันไม่ได้มากัง กังไกต่อย แล้วก็สอย ยังไง กันได้หมดเลยคนนี้เน้นกันจริงๆบอกแล้วว่า กระทืบกระทืบ โอ้โหมันจะเตะผมกระโดดเมื่อกี้ ผมก็บอกแล้วว่าก็ต่อยคืนได้เหมือนกัน คนนี้เหมือนจะแพ้การเตะนะครับ ต่อยไม่โดนเขาสักทีเลย มีเป็นอย่างช่วงบางเนี่ย ตีนส้นตีนปัตตภีนะต่อย อะไร
Round two.
โอ้ยโทษที
Fight.
ลิ้นมันจะพันๆนิดนึง ตั้งใจแป๊บตั้งใจ แบบไม่แบบมันเงียบกริบอ่ะต้องพูดสักหน่อยนั่นแหละ อย่า ต่อยคืนไป ต้องต่อยขาคนนี้เขากันดีมากผมบอกเลยกันบนนี่ไม่ค่อยโดนต่อยแต่โดนเขาเลยตีนอ่ะ กระดูกอ่ะ หมอไม่รับเย็บผมบอกเลยเพราะว่าไม่มีตังค์ให้หมอนะครับ อุ้ยแหลก โดนช็อตนี้โดนช็อตนี้โดน คุณโดนหมดแล้วโดนหมดแล้ว คนจ้องจะเล่นคุณอยู่อุ้ยผมโดนจ้องเล่นเลย ยังไงล้มแล้วอันตีแบบนี้ผมว่าไม่โดนนะ แล้วผมอันตีไปปุ๊บยังไง มันก็ไม่โดนเหมือนกันนะ เอาแล้วแหลกโอ้ยแหลกวันนี้ไม่ต่อยได้
Round three.
มารอบที่3นี่คือรอบตัดสินของผมนะเป็นการเล่นออนไลน์ครั้งแรกออนไลน์เรตติ้ง แหลกโอ้โหโอ้ยแหลกมันปิงกันแล้ว คัด ปิงโอ้ โอเคภาพเริ่มนิ่งภาพเริ่มนิ่งภาพเริ่มนิ่ง ต่อยอย่างนี้ต่อยอย่างนี้จะให้ต่อยยังไงมันก็ต่อยอย่างนี้แหละ ก็มีแค่นี้คอมโบไม่กี่ ที่เห็นมาเนี่ยมั่วทั้งนั้นเลยนะ คุณจะเห็นคอมโบมวยวัดที่แสนประหลาดและน่าตรึงใจแล้วก็โอ้เรียบร้อยครับคอมโบมวยวัดถูกต้องเสมอนะ
You win.
โอเค
อันนี้ก็ ของแท้มันจะ สีมันจะไม่เข้มแบบนี้มันจะอ่อนกว่านี้ ปุ่มก็จะนิ่มๆอันนี้ก็นิ่มเหมือนเนี่ย มันปุ่มไม่ได้แข็งกันนะเนี่ยนิ่มๆแน่นๆ งานประกอบก็ดีดีใช้ได้ใช้ได้ คือรวมๆแล้วดีเลยเล่นได้เลย ประมาณ400กับ500อันเนี้ย โอเคนี่นะนะ อันนี้ไม่ต้องพูดถึงเนี่ย อันนี้ไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอนะอันนี้ คือดีเหมือนกันปุ่มแข็งแข็งมาก จะเอาอะไรมันมากกับมันไม่ได้วะเพราะมันเป็นจอที่ราคาโคตรถูก คุณผู้ชมเคยเห็นจอที่มันอยู่ในห้างโรบินสันหรือบิ๊กซีมาอันนี้แหละ แค่ว่ามันเป็นสีใสเฉย ก็คือดีแหละที่เคนแบบเล่นชิวๆเลย มาต่อที่นี้ ที่ผมบอกเลยว่าซื้อมา feeling ล้วนๆ เพราะจอยไร้สายไงคุณจะนั่งยังไงก็ได้เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูแป๊บๆ แต่รวมๆแล้วจอยไร้สายคือ feeling ล้วนๆนะแบบ มันขามันไม่ตึงอ่ะเล่นยังไงก็ได้แบบนอนเล่นคุณจะนั่งเล่น จะเล่นที่ไหนก็ได้ เพียงแค่คุณมี จอยไร้สาย Logitech F710 เขาไม่ได้จ่ายนะแต่ว่ามันดีจริง สามารถปรับเป็นคอนโซลหรือเป็น Xbox ก็ได้นะ ส่วนพวกนี้ก็ นี่จอยไร้สายนะ อันนี้มันมีสายอะ จริงๆอันนี้มันเป็นบลูทูธแต่ผมบลูทูธไม่เป็นอะ มันบลูทูธมันตัวสัญญาณมันไม่ดี ก็เลยกลายเป็นจอยแบบมีสายโง่ๆเลยนะ เอารวมๆแล้วก็ มันก็ดีทั้งหมดนั่นแหละแล้วแต่คุณจะใช้อันไหน อันนี้ก็ดีเหมือนกัน อันนี้ก็ดีเหมือนกัน นี่ก็ดีเหมือนกัน สรุปคือสามอันนี้ดีเหมือนกัน แล้วแต่คุณผู้ชมจะเลือกอันไหนนะครับ สำหรับผมนะอันนี้แม่งโคตรดีอันนี้ feeling แม่งได้อันนี้แม่ง เขาเรียกว่า เอามาย้อนยุคย้อนวัยเกมอะ คุณเคยเห็นจอยแบบนี้ใช่ไหมล่ะตอนเราไปเล่นแบบห้างบิ๊กซี สองอันเนี้ยแต่ถ้าไม่เคยเห็นจอยนี่แม่งแพงครับเขาไม่เอาคนอะไรแพงครับ นั่นแหละสรุปคือรวมๆแม่งสามโคตรดีครับนั่นแหละประมาณนี้แหละ ยังมีแถมนะมีแถมนะเดี๋ยวขอแก้มือเทคเก้นก่อน โอเค
บอกตรงๆ ไมค์ผมโคตรกระจอก
You came into my life just like another season, but I'll cherish every day until you come my way this season. You came into my life just like another season, but I'll cherish every day until you come my way this season.